สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับช่องArmchar Officialแล้วครับวันนี้ ผลไม้เราสุกแล้วครับโอ้โห กลิ่นหอมเลยแม่กลิ่นหอมเลยลูกใหญ่มากอะแม่ดูเลย หนักนะ
ไปดูลูกนู้นกันนะ
นี่หนักนะ นี่มาดูลูกนี้ ลูกนี้ไม่สุกจริงหนักนะนี่หนักนะ โอ้ย โอ้ย หนัก โอ้ยเดี๋ยวเราพาไปผ่ากันเลยครับเพื่อนๆ น่ากินมาก หอมฉุยเลยพ่อกลิ่นออกเลยครับ
ลุ้นกันลุ้นว่าเป็นแบบไหน
ลุ้นเรามาเปิดเรามาลุ้นกันดีกว่า ดูการผ่าเลยครับ พี่ไม่ต้องโชว์ดีกว่านะพ่อโชว์ มีดคมดีนะครับ โอ้ตอนนี้เราเห็นเนื้ออะไรแล้วนะสีโอ้ยน้ำฉ่ำด้วย เอ้ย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  กูเดินหลุดอยู่แถวดอนดาน เอกมัยแล้วก็ไปรังสิตและผมเราไม่ได้กินหนุนอย่าเพิ่งใส่ยาลงจะติด เอาจริงลองซิบซิบแต่ว่าเลิกก่อนเพราะกลัวจะติดอ้าวจิบเบาๆนิดๆเข้ามาสักดิกเอาควยกระดิกกูไม่เก่งอังกฤษแต่ชอบพูดว่าดิ สลับกับไทยประดิษฐ์มึงรู้ว่าพวกกูแค่ที่แล้วพวกเฮียนั้นยังจะเอาอะไรกันอีก แดกเหล้าเบียร์ดีกันแทบตายไม่เข้าใจว่าทำไมกัญชามันผิดดูดบุหรี่กูก็ไม่เอาดูดพอร์ตนั่นก็ผิดจบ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  และยังไม่เสร็จ ผสมโค้กแอลกอฮอล์แล้วก็ mix แล้วเราก็จะฉีกแล้ว
ฉีกดิ
นี่ โอ้ย โอ้ยโอ้น้ำลายย้อยเลยคิดดูเพื่อนๆลูกใหญ่เกินน้ำลายย้อยเลย น้ำลายย้อยเลย
ชิมดูที่หวานไหม
เดี๋ยวชิมดู
ทดลองดูก่อนว่าหวานไหม
กูมีโอกาสรับราชการแต่ว่ากูเลือกจะเมินเพราะกูมีทางของกูเข้าใจไหม โอ้ยเนื้อนิ่มมากเลยอยู่ ตากล้องกินนะ หวานเจี๊ยบเลย พอ กินได้เพื่อนๆอร่อยนะ นี่ เรากินให้เหมือนคนจีนกินไปเลยนะครับเพื่อนๆ จะมูมามสักหน่อย แต่ก็กิน เรามีอรรถรสของเรานะ ใครจะกินยังไงก็ได้นะ การกินอะ ผมไม่ค่อยสุภาพ วันนี้น้องอาร์มหล่อไหมครับเพื่อนๆ เพื่อนๆว่าน้องอาร์ม cover ดีไหม เพลง cover เพลงดีไหม บอกว่า เอามาดูหนุน โอเคครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องArmchar Official ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย จุ๊บ